พี่รูสึดว่าเดือนหน้าเนี่ยจะไปจัดงานที่นวเทิเรกใช่รู้ไปแล้วเขา <อ S 1> ติ้งเหรอหรือว่าขอสัมภาษ่์หับพี่ไม่เอาเองเลยค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะก <c oughs> ็เป็นตัวแทนของโรงแรมนวดิเรกอริน,น่าสลรชัย,ชยองค์กาสีชังนะคะวันนี้ปุ้ยนะคะมากับวิอุ้มนะคะยังไง คืออุงกำลังจะบอกว่าแวะไปเยี่ยมชมได้นะคะเราเดิางไม่ได้ไกลมากก่อนกลับกรุงเทพนะคะเราก็แวะกันนิดนึงนะคะเรามีอาหารอร่อยนะคะบรรยากาศดีกาแฟแล้วก็อร่อยนะ,ะเรามทั้สองที่คือทางฝั่งศรีราชานะคะอยู่ใกล้แก่กับโรงพยาบาลสมเด็จเลียวเข้าทางรโรงพยาบาลสมเด็จนะคะงติดทะเลเลยห้องพักของเรานะคะก็จะเป็นห้องพักที่เป็นซีเรียลจริงๆใครอยากมาทะเลแล้วเห็นทะเลได้เห็นทะเลทุกจุดได้สมัมผัสทะเลแบบใกล้ๆนะคะต้อง โนโเทียลมารีนาค่ะส่วนใครอยากจะได้บรรยากาศเกาะที่ไม่ไกลมากนะคะเ e ีย a สุ a า a การ a n a นพร็อพาร์ s เนีย s ไ e แลนซ์เรามีท o โฮเทลส์นะคะ uh, ขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะร่วชับสั่งใช่ไหมขออนุญาตนะคะ so um, we have a h o โนโวเทลซี a รา at the left side which is very easy and convenient only one and half hour from Bangkok and we have โ o โวเทลเกาะซีชาน it's a s i c h a n Island it's not เกาะช a น It's the first island in the eastern area. So it's a new destination. And it's a new unseen chapters Thailand by TNT. So I just like you to experience by yourself. And we have a very special risk for travel disease. So you can just visit um, us. That's our booth. So we have some chat. And I can work with you properly. Yeah. So Siracha is another destination is another destination, so we can take care of mice groups. We also have a big conference hall, which is going to work with season uh -huh. and also for the central hall. We can accommodate around 1,000 to 2,000 1, people for Siracha City. And we have many, um, to say, five star, four star hotel, international brand hotels in Siracha City. So we are ready to be an alternative for.